พิธาถูกร้องสอบปมไปดูวอลเลย์บอลและถ่ายภาพกับนักกีฬา เรืองไกรร้องอีกให้กกต.สอบพิธาปมไปดูวอลเลย์บอลและถ่ายภาพกับนักกีฬาจนสู่การวิจารณ์นำการเมืองมาเกี่ยวข้องกับกีฬาค่ะ โดยเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้เปิดเผยว่าเช้านี้ได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ EMS เพื่อขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบว่าสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 7 ประกอบมาตรา 184 วรรค 1 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 หรือไม่ เนื่องจากปรากฏข้อเท็จจริงที่สาธารณชนทราบกันโดยทั่วไปว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ได้ไปชมและลงไปในสนามแข่งขันและถ่ายรูปกับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะเมื่อคืนวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาและก็มีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวทางสื่อต่างๆจนนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการนำการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับการกีฬากระทบกับภาพลักษณ์ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยซึ่งนายเรืองไกรก็ยังกล่าวอีกว่าขอให้กกต.ใช้ข้อเท็จจริงดังกล่าวเพื่อตรวจสอบว่านายพิธามีการรับเงินหรือประโยชน์ใดๆจากหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเป็นพิเศษนอกเหนือไปจากที่หน่วยราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจปฏิบัติต่อบุคคลอื่นๆในธุรกิจการงานปกติหรือมีการกระทำใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมอันเป็นการขัดขวางหรือแทรกแซงการใช้สิทธิหรือเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนโดยมิชอบหรือไม่อันจะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงค่ะ